สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ ถึงแม้จะยังไม่มีข่าวอย่างเป็นทางการจากศูนย์ไทยว่าเครื่องจะมาเมื่อไหร่ แต่ผมเชื่อว่าช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจในการซื้อ PlayStation 5 ก็ใกล้เข้ามาทุกที มีท่านผู้ชมหลายท่านเลยนะครับ ยังคิดไม่ตกว่าซื้อเครื่อง PlayStation 5 ดีไหม หรือว่าจะลองซื้อเครื่อง PlayStation 4 มาลองเล่นก่อนดี เพราะว่าดูจาก list รายชื่อเกมของ PlayStation 5 นะปัจจุบันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วเกมก็ยังมีราคาแพงด้วยนะครับ หลังจากผมลอง test เกม PlayStation 4 บน PlayStation 5 อย่างบ้าคลั่ง ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์การเล่นเกม PlayStation 4 บนเครื่อง PlayStation 5 พร้อมกับให้ความเห็นไปด้วยนะครับว่าทำไมคุณควรจะซื้อเครื่อง PlayStation 5 มาเล่นเกม PlayStation 4 โดยต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าภาพเกมที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดในวิดีโอนี้ เป็นภาพเกมที่ผมอัดมาจากการเล่นเกม PlayStation 4 บนเครื่อง PlayStation 5 ในความละเอียด 1080p 60 fps เปิด HDR ด้วย ซึ่งในความเป็นจริงบางเกมอาจจะแสดงผลได้ละเอียดกว่านี้นะครับ และถึงแม้ว่าผมจะอัดในแบบ 60 fps นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกเกมของ PlayStation 4 ถ้าเล่นบน PlayStation 5 จะเล่นได้ 60 fps นะ frame rate ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่เกมครับผม ก็ลองดูภาพกันไปด้วยนะครับว่าชอบหรือเปล่า โอเคไปดูกันเลยครับ เหตุผลแรกที่คุณควรจะซื้อเครื่อง PlayStation 5 มาเล่นเกม PlayStation 4 ก็คือ 60 fps ครับ ในปัจจุบันมีเกม PlayStation 4 หลายเกมมากเลยนะครับ ที่รองรับ 60 fps บนเครื่อง PlayStation 5 ที่ผมรู้สึกว่าทำได้ดีมาก 3 เกมเลยนะครับ ก็คือ God of War Days Gone แล้วก็ Ghost of Tsushima ครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีเฉพาะเกม Exclusive ของ PlayStation 4 อย่างเดียวนะครับ ที่รองรับ 60 fps บน PlayStation 5 ก็จะมีในตาม list นี้อีกนะครับ ผมเอามาจาก PlayStation Universe ซึ่งก็เชื่อว่าเดี๋ยวคงมีอัปเดตมาเรื่อยๆ เกมเด่นๆนะครับก็มี Battlefield 1 Final Fantasy 15 ในโหมด Live Performance Mode Ghost Recon Breakpoint PUBG สำหรับเกม PlayStation 4 เหล่านี้นะครับ การได้เล่นแบบ 60 fps ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเล่นเวอร์ชั่น Remaster อยู่เลยนะ มันนิ่ง มันลื่นไหล รู้สึกสวยงามขึ้นมาก ๆ เลยครับ หรือพูดในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าเครื่อง PlayStation 5 ได้ทำการดึงพลังเกม PlayStation 4 เหล่านี้ออกมา แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเกมเหล่านี้ราคาไม่แพง เพราะว่าบางเกมก็ออกมาหลายปีแล้วนะ ช่วงลดราคาบางเกมซื้อหามาได้ในราคา 300 กว่าบาทเท่านั้นเอง และถึงแม้นะครับบางเกมจะไม่รองรับถึง 60 fps แต่ PlayStation 5 นะครับก็มีสิ่งที่เรียกว่า Boost Mode ซึ่งก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการแสดงผลของเกม PlayStation 4 บนเครื่อง PlayStation 5 โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปิดฟีเจอร์นี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เป็น auto อยู่แล้ว เพียงคุณใส่แผ่นเกม PlayStation 4 ที่มีอยู่ หรือว่าดาวน์โหลดเกมลงมาที่เครื่อง เครื่องก็จะดันประสิทธิภาพให้แสดงผลได้สูงสุดเท่าที่จะทำได้ เป็นการเล่นเกม PlayStation 4 ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผม แต่ก็แน่นอนว่าคุณภาพที่เพิ่มขึ้นนี้อาจจะไม่ได้รองรับทุกเกม มีบางเกมนะครับที่ความละเอียดแล้วก็ frame rate เท่าเดิมเป๊ะๆเลยไม่ว่าจะเล่นบน PlayStation 4 หรือว่า PlayStation 5 แต่ผมคิดว่าในการเล่นเกม PlayStation 4 ส่วนใหญ่ไม่ว่ายังไงก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าบางเกมอาจจะออกเวอร์ชัน Remaster ออกมา หรือว่าเวอร์ชันสำหรับ PlayStation 5 ออกมา มีการให้เราอัปเกรดได้ฟรีๆ หรือว่ามีการเสียค่าใช้จ่ายบ้าง ก็จะเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกครับ เหตุผลข้อที่ 2 นะครับก็คือไม่ใช่แค่ภาพหรือว่า frame rate ที่สวยงามขึ้นเท่านั้นสำหรับบางเกมนะครับโหลดได้เร็วขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเลย การโหลดเกมครั้งแรกนะครับ การ fast travel การตายแล้วเกิดใหม่ ถ้าเป็นเครื่อง PlayStation 4 หรือว่า PlayStation 4 Pro บางเกมต้องรอ 15-20 วินาที พอมาเล่นบนเครื่อง PlayStation 5 บางทีก็เหลือแค่ 5 วินาทีเท่านั้นเอง ก็ให้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ไหลลื่นมากกว่า ต่อเนื่องกว่านะครับ ไม่น่าเบื่อ ไม่ต้องมานั่งรอเวลาโหลดเกมนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เหตุผลอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือว่าการเล่นเกม PlayStation 4 ด้วยจอย DualSense ให้ประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าตัวก้านอนาล็อกทั้ง 2 ด้านเนี่ย เท่าที่ผมลองเล่นมาผมรู้สึกว่ามีความละเอียดมากกว่าจอยของ PlayStation 4 ก็ทำให้การบังคับมีความละเอียดขึ้นมาก ตอบสนองได้ไวกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่า ใครที่เล่นเกม PlayStation 4 บนเครื่อง PlayStation 5 แนะนำให้ปรับ sensitivity ลงนิดนึงนะ มันตอบสนองได้เร็วกว่า PlayStation 4 มาก ๆ เลยครับ ไม่งั้นอาจจะหันหน้าเร็วเกินไปมีเวียนหัวได้ และการสั่นของ Joy DualSense ถึงแม้ว่า PlayStation 4 จะไม่รองรับฟีเจอร์ของ Joy DualSense ทั้ง Haptic Feedback และก็ Adaptive Triggers แต่ว่าการสั่นของ DualSense มีความละเอียดมากกว่าการสั่นของ DualShock Joy PlayStation 4 ก็จะให้อารมณ์การสั่นที่มีความนุ่มนวลมากกว่า แล้วก็มีความชัดเจนมากกว่า เพิ่มประสบการณ์ได้ทีเดียวครับ เหตุผลข้อต่อไปก็คือ PlayStation Plus Collection แน่นอนนะครับว่านี่เป็นบริการที่คุ้มมาก ๆ ถ้าใครซื้อเครื่อง PlayStation 5 มานะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิก PlayStation Plus ถ้าสมัครสมาชิกรายเดือนเดือนละประมาณ 100 บาทเท่านั้นเองนะ หรือว่าถ้ารอจังหวะดีๆนะครับ PlayStation Plus ลดราคาบางทีเนี่ยเหลือเดือนละ 80 กว่าบาทก็มี เติมทีเดียวนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือ PlayStation Plus Collection เกมดังเกมดีของ PlayStation 4 20 เกม ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีเกม God of War Days Gone แล้วก็ยังมี Battlefield 1 ที่รองรับ 60 FPS ด้วยนะ ไม่เท่านั้นนะครับ เราจะได้รับเกม PlayStation 5 อีก 1 เกมต่อเดือน แล้วก็เกม PlayStation 4 อีก 2 เกม เอากันจริงๆนะครับ ซื้อเครื่อง PlayStation 5 มา เป็นสมาชิก PlayStation Plus โหลดเกม PlayStation Plus Collection รับเกมฟรี เล่นเกม Free to Play เพียงเท่านี้นะครับก็หมดเวลาแล้วไม่มีเวลาเล่นเกมอื่นใดอีก และเหตุผลสุดท้ายครับ เกม PlayStation 4 ลดราคาเป็นประจำ เดี๋ยวนี้นี่เป็นการลดรายเดือนเลยนะ มีมาทุกเดือน พีคๆนี่ลงไปถึง 80% เลยนะครับ ส่วนเกมใหม่ๆหน่อยนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนก็จะลดไปประมาณ 15-25% ก็ประหยัดเงินไปได้อีกเยอะมากเลยครับ จากทั้งหมดที่ว่ามานะครับ ก็เลยทำให้ผมคิดว่าถึงแม้ว่าคุณไม่มีความสนใจอยากจะเล่นเกม PlayStation 5 เลย การยอมลงทุนซื้อเครื่อง PlayStation 5 มาเล่นเกม PlayStation 4 น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า คุ้มค่ากว่า แล้วก็แน่นอนนะครับ ซื้อครั้งนี้เล่นไปได้ยาวๆอีกหลายปี ถ้าตามไซเคิลปกตินะครับ ผมว่าอย่างน้อยก็อยู่อีกประมาณ 7 ปีนู่นแหละ อาจจะยอมลงทุนส่วนต่างค่าเครื่อง ซึ่งตอนนี้ผมคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 อันนี้คือเวอร์ชั่นแบบ standard มีที่อ่านแผ่น Blu-ray ในขณะที่ถ้าเกิดเราซื้อ PlayStation 4 Pro ราคาปกติจะอยู่ที่ประมาณ 14,500 บาท แต่ถ้าเป็นช่วงลดก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆ ส่วนตัว Slim นะครับ ถ้าช่วงลดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,900 ผมยังเชียร์นะครับว่าถ้ามันไม่ได้เป็นภาระที่มากเกินไป เจ็บทีเดียวจบกว่าครับผม ได้คุณภาพที่ดีกว่า ได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า แล้วการพักผ่อนของคุณโดยการเล่นเกม PlayStation เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดขึ้นเยอะเลย ท่านผู้ชมล่ะครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง สำหรับคนที่ซื้อเครื่อง PlayStation 5 มาแล้วและลองเล่นเกม PlayStation 4 เล่นแล้วประสบการณ์เป็นยังไงก็แชร์กันมาได้ครับ ส่วนใครที่กำลังลังเลนะครับว่าจะซื้อเครื่องใหม่ดีไหม ได้ฟังวิดีโอนี้แล้วคุณคิดยังไงบ้างครับ เครื่องออกซื้อเลยหรือเปล่า ก็แชร์เหตุผลกันมาสนุกๆได้นะครับผม ถ้าอยากสนับสนุนแมวนูนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ถ้าท่านผู้ชมคลิกเข้าไปนะครับ จะไม่เสียอะไรเลยนะ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าลุงแมวก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อย มาซื้อเกม PlayStation 5 มาเล่นกัน ถ้าติดตามมนูนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปในเพจมนูนยูทูบเบอร์ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ